เคยเห็นนกสีเขียวหางฟ้าไหม จีนกำลังใช้ GPS ขนาด 1 กรัม ติดตามนกชนิดนี้เพื่อวางแผนอนุรักษ์อย่างแม่นยำ นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ที่ช่วยธรรมชาติ นักวิทยาศาสตร์จีนกำลังติดตามนกจาบคาหัวเขียวด้วย GPS ขนาดเล็กพิเศษ เพื่อศึกษาและอนุรักษ์นกหายากอย่างมีประสิทธิภาพ นกจาบคาหัวเขียวเป็นหนึ่งในนกที่มีสีสันสวยงามที่สุดในโลก และได้รับการคุ้มครองตามบัญชีสัตว์ป่าประเภทที่ 2 ของจีน ที่เขตอนุรักษ์อ่าวอู่หยวนเมืองเซี่ยหมิงมณฑลฝูเจี้ยน นักวิจัยติดตั้งเครื่อง GPS ขนาด 1 กรัม ไว้ที่เอวของนก ซึ่งออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อไม่ให้รบกวนการบินหรือพฤติกรรมของนก ข้อมูลที่ได้เผยให้เห็นว่า 9 จาก 15 ตัวที่ติดตามไว้ มีพฤติกรรมบินไปกลับประจำระหว่างเซียเหมินและเกาะจินเหมิน ซึ่งเป็นแหล่งนกจาบคาหัวเขียวที่ใหญ่ที่สุด มีประชากรถึง 3,000 ตัว นักวิจัยยังค้นพบแหล่งหาอาหารใหม่ในพื้นที่ชุ่มน้ำและบริเวณรอบนอกเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ ซึ่งไม่เคยมีบันทึกมาก่อน นอกจาก GPS แล้ว ทีมนักวิทยาศาสตร์ยังเก็บขนและมูลนก เพื่อวิเคราะห์ DNA สามารถระบุเพศนกจากมูล และวิเคราะห์ว่าอาหารหลักของพวกมันคืออะไร ทั้งหมดนี้ทำเพื่อเป้าหมายเดียวคือ การสร้างแผนอนุรักษ์นกจาบคาหัวเขียวอย่างแม่นยำ มีข้อมูลชัดเจน ทั้งเส้นทางอพยพ แหล่งหาอาหาร และถิ่นอาศัย ช่วยให้การดูแลสายพันธุ์หายากนี้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น